รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกหมากของ AI มาฝากทุกๆท่านกันเหมือนเดิมครับผมหมากขาวเป็น AI หมากแดงเป็นผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียครับ ไปดูแต้มบุกไปพร้อมๆกันเลยครับทุกท่านเอาครับ AI เลือกเปิดกระดานด้วยโคนขึ้นไป ดูว่าจะมีแต้มอะไรให้เราได้ศึกษากันครับใน EP นี้ เดินขุนครับผม จะมาทรงไหนเนี่ย AI เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK ครับทุกคน AI เดินขุนก่อนเลยครับ เก็บขุนก่อนเลย <laughs> มาแปลกจริงๆก็เป็นความหลากหลายในกีฬาหมากรุกไทยครับ ได้เห็นโครงสร้างแปลกใหม่ครับผม สามเบี้ยไปเลยครับ โอ้โห ยังไงครับเนี่ย AI ทำไมบุกแบบใจร้อนขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่ครับผม ก็ทนทานต่อความยั่วยุของ AI ไว้ก่อนครับสำหรับเล่น PlayOK ยังไม่กินตัดครับ แต่ AI ผมกินตัดก่อนเลย ชวนทะเลาะเลย AI <laughs> โอ้โห ใช้เบี้ยกลางกินด้วย AI ปูไป3เบี้ย เอ๊ะ ยังไงครับเนี่ยแต้มนี้ อยู่ๆก็เดินมาให้กิน2ครับเนี่ย ทำไงดี กินตัดก่อนเลยครับ ไม่รู้เหมือนกัน AI จะทำอะไรช็อตนี้ AI เล็งแต้มนี้ครับทุกคน จิ้มสูงเข้าไป โอ้โห ช็อตนี้ น่าจะพลาดท่าซะแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK ตั้งลำใหม่ครับ กิน กินขึ้นไป เอาละเริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับทุกคน จังหวะนี้แม่มีการลอยเบี้ยมาให้กินด้วย ร้ายจริงๆ AI บอก เดี๋ยว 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 จังหวะนี้ AI บอกเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็กินซะเลยนี่ จังหวะนี้ไม่ให้กินหรอก AI AI ก็เดินม้าไปจับเลย หนีครับ ยังหนีได้อยู่ครับ AI ไล่จี้ม้าปีกซ้าย ม้าเทียมมาอีกแล้วครับสำหรับ AI มาก็ยังเหนียวอยู่นะ AI จะบุกยังไงโอ้โหทางโคนน่าจะไปได้ครับ จังหวะนี้ AI ขึ้นมา เริ่มที่จะดุเดือดละสำหรับปีกขวา AI เดินเรือมาจับ จะบุกยังไง ไปครับ ฟาดเรือไปหนึ่งที เรือก็ต้องหนีครับผมโอ้โหเอาครับเริ่มละทีนี้ขึ้นเม็ด การต่อตัว AI นี่น่าศึกษามากครับทุกคน มากินตัดครับขอบุกมั่งนะ AI แต่เบี้ยก็สกัดทางม้าได้อยู่หมัดเลยทุกคนโอ้โหม้าแดงปีกซ้ายนี่เนี่ยจะเป็นอัมพาตครึ่งซี่ครับ ม้าแดงปีกขวาก็ใช้งานลำบาก โดน AI บังคับตาเดิน จังหวะนี้อ่ะไล่ ขึ้นเบี้ยไป หวดเลยครับผมช็อตนี้ โอ้โหขุนไม่น่าจะมาอยู่ที่สนามรบอย่างนี้นะ อันตรายครับขุนอยู่ไม่ค่อยดีครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI จับม้า หวดไปหนึ่งทีโอ้โหจุกเลยช็อตนี้ จะหนีไปไหนดีสำหรับขุน ห่วงเรือครับผม ห่วงเรืออย่างนี้ AI ก็จับม้าฟาดเลยครับ ดูครับเนี่ย น่าจะตายคาเรือครับผมสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับผม แน่นอนครับจับเรือครับผมฟาดเข้าไปช็อตนี้ ลูกโจร ขุนแดงไปตำแหน่งนี้ครับผมโอ้โหตายในเรือเลยสำหรับขุนแดงเรานะครับผม สนุกมากเลยครับใน EP นี้ก็เป็นฉากบู๊นะครับของ AI ยังกะได้ดูหนังแอคชั่นเลยครับผมก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับทุกท่านแล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงกันนะครับแล้วก็รับชมเพื่อการสร้างแรงบันดาลใจนะครับผมต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับและขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับที่เล่นหมากรุกไทยใน EP นี้ด้วยการอย่างสนุกและก็น่าศึกษานะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขและความสนุกในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับทุกท่าน